ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเรามีภารกิจนะคะ จะต้องไปทัศนศึกษากับโรงเรียนที่เราเรียนภาษาญี่ปุ่นเนาะ จริงๆเป็นครั้งแรกเลย คือเรียนมาได้ 4 เดือน แล้วก็ทางโรงเรียนมีแผนไปศึกษานอกสถานที่ คือจริงๆว่ามันเป็นศึกษานอกสถานที่ปะ เหมือนไปเที่ยว เป็นทริปเล็กๆ ที่โรงเรียนจัดให้เราไปเที่ยวกับเพื่อนในคลาสนะคะ เราไม่เคยไปด้วยที่นี่ มันคือ Shibamata นะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้อาบน้ำเลย เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อน เตรียมชุดวันนี้ไว้แล้ว เดี๋ยวไปดูกัน จางๆอาบน้ำเสร็จแล้วแต่งตัวเสร็จแล้ว ออฟฟิศของเราก็ประมาณนี้ค่ะ ดูเป็นเด็กเรียนปะ ยังไม่ได้แต่งหน้าเลย เดี๋ยวไปแต่งหน้าก่อน ลุคของเราประมาณนี้ครับ ไง คุมธีมแบบสีน้ำตาลมาก เดินไปสถานีกัน เราลืมเซ็ตหน้ามา คือแสงที่ญี่ปุ่นมันสวยมากเลยอะ ถ่ายมุมไหนก็คือสวยอะท้องฟ้าอะไรมันดูสดใสมาก ไม่ได้สเปรย์หน้ามา หน้ามาแตกหมดแล้ว โอ้ย ตอนนี้ประมาณ 16 องศานะคะ ที่ต้องใส่แมสเพราะว่าช่วงนี้มันมีไข้หวัด ที่ญี่ปุ่นเนาะช่วงหน้าหนาวมันจะแบบ คนเป็นอะไรกันง่ายมาก เราก็ไอด้วยช่วงนี้ แล้วก็อีกอย่างคือมันหนาว หน้าก็เลยต้องใส่แมส จากบ้านไปสถานีประมาณ10 นาที เดินทุกวัน ยกเว้นเสาร์อาทิตย์ <laughs> ไปเรียนจันทร์ถึงศุกร์ หน้าร้อนก็ร้อน หน้าหนาวก็หนาวเนาะญี่ปุ่นเนี่ย
ซากุระซังกับอะไรซังนะ
กลิ่นหอมเนาะ
แกงซุปอ่ะ เห็นตั้งแต่ลงรถไฟมาเจอแบบอีนีโอ้ยกินอะไรกินอะไรกิน ยากิโซบะดา น่ารัก เสียน่ารักอุ้ยไปเรียบไป นี่น้อง นี่น้องฝุ่นปะเนี่ย
ใช่จิบลิ อ๋อมันเป็น feel เมืองเก่าเลยนี่นะ
น่ากินไหม
เท่าไหร่ครับ
200 เยน
วิแป้งสด
นิ่มมากอ่ะ โอ้ย
ข้างล่างสวยมาก มีภาษาไทยด้วย <coughs> เสียงเซียมซีมีภาษาไทยด้วยแต่ภาษาไทยเสีย200 เยน
ได้
200 เยนที่เสียไป
อ๋อ 200 เยนเลยได้ดวงดี
<laughs> เฮ้ยจริงๆแล้วอาจจะมีโชคดีหมดเลย
แม่งเอ่ย
200 เยนที่เสียไปครับ ได้โชคดีมากที่สุดด้วย
ตักไม่วาง ซื้อมาจุดออกไว้อีก
แล้วอันนั้นคืออะไรอ่ะไหว้เฉยๆแล้วก็ล้างมือตรงนี้รับฟังตรงนี้แล้วก็
ไอ้น้อย
ไป ไหว้พระข้างใน
อืม
อากาศเย็นมาก
น้ำไหม
มีน้ำสา น้ำสาธารณะด้วยไอ้ต้นนี้ป่ะที่เขาดูกันน่ะ ใช่ไหมนะ
ต้นเมเปิลเหรอไม่รู้ต้นกัญชา
ไอ้ที่เขาเรียกว่าโมมิจิ
อันนี้ใบมะกรูด
<laughs> อันนี้สาระหรือเปล่าคะ
ไม่มีสาระเลว อ๋อเขาไปไหนกันแล้ว
เขารีบจังอะไม่ชมบรรยากาศกันเลยยัง อุ้ยตรงนั้น feel อนิเมะมากเลยข้างนอกอะ
อ๋อ
ปั่นจักรยานแล้วข้างๆเป็นแบบแม่น้ำอะไรอย่างเงี้ย
บัว
ว้าว อันนี้คือบอนไซไหมอะ ไม่น่าใช่นะ
บันไซ
เย่บอนไซ
อ๋อยังจะมาพาขึ้นเขา
โอ้ สังขารยิ่ง
พี่ไม้จะเดี้ยงแล้วนะบอก ยาปวดหลังยาปวดขา สู้ๆนะพี่ไม้ ขึ้นหลังนะพี่ไม้
โอ้ ไหน
จักรยานได้เหรอ
เท่าไหร่
เลนต้าไซคลุ ในอนิเมะเราต้องไถข้างๆลงไปปะ
สมาชิก <laughs> อุ้ยเนี่ยที่เขามาดูดอกไม้ไฟปะ เขาก็นั่ง ตามแบบทางลาด ลมแรงฝุดๆนอนกิ้งเลยได้ไหม <laughs> อยากกิ้งอ่ะ โดนหญ้าตำ อุ้ย
เด็ก
ตกใจ
ผู้หงอยเหงา ในมือของเขามีพิณ
แฟนมาก กำลังจะกลับแล้ว อาหารร้านนี้น่ากินมากเลย
ราคาก็โอเค
ตอนนี้ประมาณ4 โมงก็คือแบบทุกคนเก็บข้าวของกันไวมาก เพื่อนๆห้องเราไปสถานีกันหมดแล้ว ร้านขายของคือแบบขนมยุค90
อืม
น่ารัก ขนมเยอะมากเลย เฮ้ยอันนี้ที่ไทยก็มี
ที่ไดโซก็มี
อืม
มาแล้วก็หมุนหมุนไว้
อืม candy น่ารักมาก
หมุน
candy ส่วนใหญ่เป็น candy นะขนมเด็กๆเลย กำลังเดินไป Second Street นี่เลย ได้มาสองตัว คือแบบเราเพิ่งเคยไป Second Street ครั้งแรกทุกคน รู้ว่ามันถูกขนาดนี้ ไอตัวเอี้ยมดำตัวนี้นะคะ900แล้วก็เสื้ออีกตัวนึง500เดี๋ยวใส่ให้ดู อันนี้เดี๋ยวแกะแล้วเปิดให้ดู <laughs> ก็จะมาเล่าวันนี้แล้วกันเนาะ วันนี้ก็ไปมาใช่ไหมก็ไปโรงเรียนนะคะ แล้วก็ไปนั่งเช็คชื่อในห้องเสร็จแล้วก็ทุกคนเดินไปที่สถานีด้วยกัน แล้วคือเราอะเดินจนเพลินเพลินแบบที่ลืมถ่ายตอนที่ทุกคนเดินกันเป็นขบวนไปสถานีอะคือแบบแก๊งทัวร์มาก ทัวร์ไกจินมาก <laughs> นั่นแหละก็นั่งรถไฟกันไปต่อสองสายนะคะ แล้วก็นั่งไป Shibamata เอาจริงๆก็รู้สึกว่าไม่ค่อยมีอะไรพิเศษมากสักเท่าไหร่ก็แบบได้ไปดูถ่ายรูปกับทุกคนไปวัดซื้อของ ไปเที่ยวไปดูของขายที่แบบ feel เมืองเก่าอะไรอย่างเงี้ยทุกคน feel แบบเกียวโตชั่นขนาดย่อมอ่ะ ใช่ ของขายเยอะมากแต่ว่าปิดไวมากคือประมาณ4 โมง4 โมงอ่ะร้านก็คือเก็บกันหมดแล้วอ่ะ